หมอเส็งไม่ไว้หน้าแถลงการด่วนจัดหนักดร.ณัฐงัดฎีกาสวนหน้าแหกนักกฎหมายที่ดีต้องมีใจเป็นธรรม เรียนชี้แจงตามที่ได้มีดร.ท่านหนึ่งและผู้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่ทางทีมทนายความของบริษัทหรือทนายความลูกชายหมอเส็งคุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรที่ไปยื่นหนังสือต่อพนักงานสอบสวนในกรณีที่อเบียคนตื่นธรรมถูกแจ้งความกล่าวโทษโดยได้กล่าวพาดพิงถึงขั้นตอนและกระบวนการทางกฎหมายของทางทีมทนายว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนนั้น ทนายความบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ขอชี้แจงกรณีที่เข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามและนำพยานหลักฐานคลิปวิดีโอฉบับเต็มที่ไม่ได้มีการตัดต่อและหลักฐานอื่นๆไปมอบให้พนักงานสอบสวนก็สืบเนื่องจากผู้ไปแจ้งความกล่าวโทษอาจารย์เบียร์ในความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และกรณีกองทัพธรรมเข้าแจ้งเอาความกล่าวโทษอาจารย์เบียร์ในเรื่องหมิ่นประมาทเรื่องความผิดตามพรบคณะสงฆ์และเรื่องความผิดตามมพรบคอมพิวเตอร์และต่อมามีนักกฎหมายบางท่านออกมาให้ข้อมูลทำนองว่าเป็นการร้อนรนเร่งรีบด้วยความกลัวและอื่นๆลักษณะไม่ ปกติซึ่งต้องรับหมายเรียกก่อนหรือกองปราบอาจจะโอนคดีไปแก่พนักงานสอบสวนไปสนอื่นก็ได้เป็นต้น เมื่ออาจารย์เบียร์ทราบเรื่องดังกล่าวจากสื่อสารมวลชนก็มีความประสงค์จะแสดงความบริสุทธิ์ใจในฐานะผู้ที่ไม่ได้กระทำผิดจึงมอบหมายให้ทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนดังกล่าวซึ่งปัจจุบันกองปราบปรามยังไม่มีการโอนคดีไปยังพนักงานสอบสวนท้องที่อื่น ดังนั้นพนักงานสอบสวนกองปราบปรามจึงเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 19 พนักงานสอบสวนมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 130 ที่บัญญัติว่าให้เริ่มสอบสวนโดยมิชักช้าจะทำการที่ใดเวลาใดแล้วแต่จะเห็นสมควรโดยผู้ต้องหาไม่จำต้องอายุด้วยและมาตรา 131 ที่บัญญัติว่าให้พนักงานสอบสวนรวบหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถจะทำได้เพื่อประสงค์จะทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างๆอันเกี่ยวกับความผิดที่ถูกเล่าหาเพื่อรู้ตัวผู้กระทำความผิดและพิสูจน์ ให้เห็นความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาซึ่งมีความหมายว่าพนักงานสอบสวนกองปราบปรามต้องเริ่มทำการสอบสวนและการสอบสวนนอกจากกระทำไปเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็ให้โอกาสในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยกฎหมายมิได้ให้อำนาจพนักงานสอบสวนมุ่งแต่แสวงหาหลักฐานการกระทำความผิดแต่ละเลยหลักฐานที่มีการนำเสนอเข้ามาเพื่อแก้ข้อกล่าวหาเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามที่มีผู้มาแจ้งความกล่าวโทษแต่อย่างใดแม้ขณะนี้อาจารย์ยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดๆแต่เมื่อทราบว่าตนเองไม่ได้กระทำผิดตามข้อความที่มีผู้แจ้งความแก่พนักงานสอบสวนกองปราบปรามแต่ยังมีผู้เข้าแจ้งความอาจารย์เบียร์ก็มีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายที่จะปกป้องชื่อเสียงศักดิ์ศรีเกียรติยศองค์ตนเองได้เทียบเคียงตามคำพิพากษาฎีกาที่ 1390 2522 ที่ว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 131 บัญญัติให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทุกชนิดโดยไม่คำนึงถึงว่าจะเป็นหลักฐานที่พนักงานสอบสวนหามาได้เองหรือที่ผู้เสียหายหรือผู้ต้องหายื่นต่อพนักงานสอบสวนเพื่อเป็นพยานหรือที่บุคคลภายนอกส่งมา ทั้งนี้เพื่อจะได้ทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างๆอันเกี่ยวกับการกระทำความผิดที่ถูกกล่าวหาและเพื่อที่จะรู้ตัวผู้กระทำผิดและพิสูจน์ให้เห็นความผิดซึ่งตามคำพิพากษาฎีกาดังกล่าวแสดงชัดแจ้งให้เห็นอำนาจการสอบสวนของพนักงานสอบโดยให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจรับเอาพยานหลักฐานของบุคคลภายนอกที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมารวบรวมเป็นหลักฐานในสำนวนได้ ดังนั้นอาจารย์เบียร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเพราะเป็นผู้ถูกกล่าวหาแจ้งความอันไม่เป็นความจริงก็ยิ่งมีสิทธิสนอพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองได้และไม่มีกฎหมายใดๆห้ามมิได้บุคคลผู้เกี่ยวข้องดังกล่าวแสดงหลักฐานหรือแสดงความบริสุทธิ์แก่พนักงานสอบสวนหรือมาแถลงข่าวให้ประชาชนทราบความจริงเป็นการใช้สิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญของอาจารย์เบียร์ ดังนั้นเหตุผลและเรียกจากพนักงานสอบสวนโดยสามารถยื่นก่อนและหลังได้ตลอดเวลาหากการยื่นนั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้ถูกกล่าวหา การชี้แจงดังกล่าวนี้เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดของประชาชนทั่วไปหรือท่านใดที่อาจไม่ทราบถึงข้อกฎหมายดังกล่าวหากทางผู้พาดพิงต้าองค์การข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีความไม่เข้าใจในส่วนใดสามารถติดต่อมายังทีมทนายความของบริษัททางบริษัทจะส่งให้เสมียนทนายอธิบายและชี้แจงข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเพิ่มเติมซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและประชาชนต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ
อาจารย์แค่ไหนก็ตามเมื่อวานก็โดนอีกหนึ่งคดีอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ก็ยังตั้งมั่นคงดำรงอยู่ในสังคมได้เมื่อวานนี้โดนฟ้องร้องถึงขนาดว่า อะไรนะจะฟ้องร้องอะไรนะกระทรวงศึกษาธิการว่าทำไมเอาอาจารย์ไปสอนในรั้วมหาวิทยาลัยในรั้วโรงเรียนนี่เริ่มไปถึงจุดนั้นแล้วจะปิดปากอาจารย์ไม่ให้สอนธรรมะกับเด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วถึงขั้นในขณะนี้แล้วนะ แล้วก็อุตส่าห์ชมเชยอาจารย์นะเขาสอนดีแหละเขาสอนดีมากเลยเวลาอยู่ในรั้วมหาลัยอยู่ในรั้วโรงเรียนเขาพูดดีพูดจาดีมากเลยแต่ในไลฟ์สดเขาด่านะไม่ควรเอาคนแบบนี้ไปสอนอ้าวแล้วสรุปอาจารย์สอนในมหาลัยดีหรือไม่ดีสรุปตอบหน่อยสรุปก็ดีไม่เหรอก็เป็นพูดเองว่าดีอ้าวแล้วถ้าพูดดีในมหาลัยแล้วทำไมถึงจะสอนไม่ได้ เนี่ยคือแบบอย่างเราทำตัวเองเป็นแบบอย่างเสมอ เราบอกเสมอว่าอะไรควรแก่การทำอะไรไม่ควรแก่การทำดังนั้นถ้าเราทำดีแล้วไม่ต้องไปกลัวต่อสิ่งใดไม่กลัวต่อการวิพากษ์วิจารณ์ต่อสิ่งใดไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะคิดเห็นต่อสิ่งใดให้เรามั่นคงต่อความจริงและความดีที่เรากระทำแต่ต้องมั่นใจนะและต้องอยู่บนหลักเกณฑ์ให้ถูกต้องนะ ว่าเราทำถูกต้องจริงๆต้องใช้เกณฑ์ของหลักคำสอน ถ้าเราไม่ใช้เกณฑ์เราจะคิดเองเองว่าเราดีแล้วแต่คนอื่นจะยังมองเราไม่ดีแล้วเราก็มานั่งตั้งคำถามว่าเราทำดีแทบตายแต่ทำไมคนยังมองเราไม่ดี อาจารย์ทำดีแทบตายมีหลายกลุ่มหลายคนมองอาจารย์ไม่ดีแต่ก็มีหลายกลุ่มหลายคนเช่นเดียวกันมองอาจารย์ดี รู้จักอะไรอ่ะก็เมื่อวานแถลงข่าวใช่ไหมล่ะตัว K เต็มฟีดไปหมดเลย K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  คืออะไรอ่ะอาจารย์ก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ K คืออะไรอ่ะสารพัด K เต็มหน้าฟีดไปหมดเลยอ่ะใครให้ความหมาย K ได้บ้าง เคในออนไลน์อ่ะ อ๋อไม่ต้องพูดออกมาก็ได้อะเนาะน่าจะเข้าใจกันอยู่เวลาในออนไลน์ทุกวันนี้คนก็จะพิมพ์คำว่าเคเต็มหน้า feed ว่อนเน็ตไปหมดเลยใช่ไหม พอรัฐนายเขาแถลงข่าวมุมตัวเคก็เต็มหน้า feed ไปหมดอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าสังคม feedback มันไปทางไหนอย่างเงี้ยความจริงมันจะทนต่อการพิสูจน์เราไม่จำเป็นต้องไปสนมุมไม่ดีให้เราสนในมุมที่ดีมุมไม่ดีให้เราสนว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเปลี่ยนมุมไม่ดีนั้นกลับมาพัฒนาตัวเราเองมองเขาเป็นผู้ชี้โทษแก่เรามองเขาเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เราว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ไม่ดีให้ตัวเราเองดียิ่งขึ้นกว่าเดิม อาจารย์ใช้เหตุการณ์เนี้ยในการกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าเฮ้ยเขาฟ้องร้องเราได้เพราะอะไรอ๋อเพราะเราไปพูดถึงบุคคลที่3ดังนั้นเรามองเขาเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ต่อจากนี้ไปเราจะไม่พูดจาบจ้วงถึงบุคคลที่3อีกต่อไปเราจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างสัตย์สุจริตเราจะพูดตรงไปตรงมาเหมือนเดิมแต่จะไม่เอ่ยอ้างถึงใครเราจะพูดไปตามเหตุตามผลตามหลักตามการตามเกณฑ์ตามหลักสัจจะความจริงแค่นั้นนั่นแหละมองเขาเป็นผู้ชี้โทษชี้ขุมทรัพย์แล้วนำมาแก้ไขการกระทำของตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหมย่อมดีขึ้นกว่าเดิมได้ส่วนที่ดีก็อย่าไปหลงเลอเริงกับคนที่ชมเชยเยินยอสรรเสริญเราให้วางใจเป็นกลางว่าเขาชมเชยเราว่าเราดีแล้วก็รักษาความดีนั้นต่อไปอย่ายิ่งหย่อนย่อหย่อนต่อความดีที่ดีอยู่แล้วอย่ายุติการทำดีให้พัฒนาความดีให้ยิ่งขึ้นไปในปัจจุบันขณะนี่แค่นี้เลยเราจะมีความสุขในปัจจุบันถ้าไม่งั้นนะอาจารย์มีความทุกข์ตายทนายเนี่ยไปฟ้องอาจารย์อาจารย์เนี่ยบรรยายอยู่โรงเรียนอยู่มหาลัยเมื่อวานอยู่ที่ไหนนะ
โรงเรียนขามทะเลสอ
มหาลัยอันที่สองอ่ะ
ที่มหาวิทยาลัย
ที่อีสานน่ะ มาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็บรรยายนักศึกษาเต็มห้องเลยเต็มห้องประชุมเลย ก็ในขณะที่ฟ้องออกมาอาจารย์ก็ถามว่าเขาฟ้องอะไรกูวะอาจารย์ก็ถามลูกศิษย์เขาฟ้องอะไรอาจารย์ว่าเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยเพราะเราไม่ได้ฟังมันไม่มีโอกาสเราบรรยายทำตลอดเวลาพอแล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะเรื่อง อะไรนะ ข้าราชการใช่ไหมมหาเถรสมาคมเป็นหนึ่งในข้าราชการก็โดนฟ้องอีกหนึ่งข้อหาว่าหมิ่นประมาทข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐนะมีประมาทเจ้าหน้าที่รัฐโดนอีกข้อหาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคดีที่มันค่อนข้างไร้สาระไม่ได้เป็นแก่นเป็นสารเป็นประโยชน์อะไรเลยไม่ได้เกี่ยวกับอัตกับธรรมไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเหมือนแบบ มันเป็นการวิ่งทำร้ายกันแล้วล่ะให้เราหยุดการสอนแล้วหลังจากอาจารย์บรรยายเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็ไปซื้อของก็ช้อปปิ้งฉ่ำเหมือนเดิมก็ไม่ได้สนใจกับกระบวนการอะไรถ้ามันจะเป็นไปมันก็ปล่อยให้มันเป็นไปอาจารย์ก็มีความสุขออกบรรยายธรรมทุกวันไม่ได้สนใจแล้วไม่คิดจะหยุดบรรยายธรรมด้วย เพราะฉะนั้นหน้าที่อาจารย์คือทำหน้าที่เราก็คือทำไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปทุกข์ร้อนกับสิ่งใดยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วก็แก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นพอ